โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับแมป ZULU WARS นะครับเป็นแมปที่คือยังไงที่ผมมาทีมนี้มันไม่ได้เพราะว่าอยากเล่นนะครับแต่จริงๆอะที่ผมมาเล่นอะคือผมเพิ่งไปดูหนังมาเว้ยหนังเก่าแล้วแหละผมเพิ่งไปดูมา แล้วมันอินไงแบบแต่จะให้ผมเดินไปหน้าบ้านเอาปืนคาบศิลาไปไล่ยิงคนมันก็ไม่ได้ปะดังนั้นเรามาเล่นแบบนี้กันอะ ZULU WARS แต่ตอนนี้ผมต้องรอไปก่อนนะเพราะว่าเขายังยิงกันไม่เสร็จเลย โอ้ตาย มันจะมีเป็นปืนคาบศิลานะ จริงๆอ่ะอันนี้นะทุกคนมันเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันในหนังเขาบอก ผมไม่มีความรู้อะไรมากหรอกกูมันก็ โง่ <laughs> เดี๋ยวโคตรโง่เลยตอนเนี้ย ไม่ว่าตอนนี้เราก็ทำงานไปก่อน คือเครื่องกูมันกากนะแบบถ้าเกิดเปิดภาพสวยกว่านี้มันก็จะแหลกหน่อยอ่ะ ก็แต่มันยิงไงเนี่ย อันนี้เป็น อ๋ออันนี้ถ้าผมอ่านมันผิดไม่ออกเลย บู มันรีโหลดช้าเฮ้ย ไม่รีโหลดกระสุนเลย โอ้โหเจ๊ว่า เราไม่รู้ โอเคเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าอย่าไปหยองนะครับ เพื่อไงถ้าเกิดเราโดนมันไล่ฆ่าเราก็จะมีเพื่อนช่วยยิงนะ มันถ้าเรียงต่อแถวกันได้จะดีมากเลย ไม่มัน ทำไมไม่รอให้มันเข้ามาระยะยิงก่อนจะห้าวไปทำไมวะ ซูลูมันปาหัวเรา มันเม่นจัง มันก็ยิงรัวๆเลยอ่ะ อ๋อเอา หัวตายอ่ะ เครื่องมันแหลกจังวะ เป็นอะไรที่แย่มากเลยมันแหลกเกินไปไอ รับไม่ได้ คืออันเรื่องจะเป็น วัน อันนี้เป็นการแทง แล้วก็ถ้าเปลี่ยนไปยิงก็กดIM ใช่ ก็ต้อง เปิดมองคนที่หนึ่งไม่ได้อะ ไม่เจออยู่กับเพื่อนไว้ดีกว่านะ คือตอนนั้นซูดูปลาหอมมั้งเดี๋ยวมันจะปืนอะไรวะเนี่ย จริงผม ยิงไม่ออก นี่กูว่าอยู่มันยิงไม่ออก ไม่ดีโหลดเลย คลิปหน้าจะไปเล่นแบบซอมบี้ จำชื่อไม่ได้นะ ชนะ เหมือนกูเคสกายกันปะเนี่ย เฮ้ยแต่แบบนี้มันไม่ได้แป้เราต้อง แบบเราจะเอามีดแทงมันกันเลยนะ แบบใช้มีดแหละ เปรี้ยวมากว่าซูรูมึงเข้ามาดิ อย่าโอ้เฉียดเด็ด เชี่ย ยิง ไงวะ ให้เพื่อนมันใช้ปืนอะไรวะทำไมไม่เพื่อนนะ นี่เลยนี่เลย เพื่อนระวัง โอ้ยกากเงี้ย ยิ้ม ไอ้เหี้ยแล้วไงตัวแบกกู ตัวแบกทีมเราตายไปแล้วยังไม่ตาย มา โอ้ยยังไม่ได้รีโหลดเลยชิบหายแล้ว ซูรูมันปาหอกได้ใช่ปะ นี่เลยซูรู เฮ้ยคือตอนผมไปเข้าค่ายลูกเสือมันก็มีนะ แต่ <laughs> ยังไม่ได้ยิง นี่เลย โอ้ ไม่ใช่อะไรยิงวะ หายังไม่ได้โหลดเลย มันใช้ธงกันอะธงแรงจัง อุ้ยแรกอะ คือใครอยากให้ผมมีคลิปดี อะไรเงี้ยก็ ช่วยดู คลิปนี้นะขอ เอาสัก500ไลค์อะไรเงี้ย500ไลค์ ไม่ดิ500ไลค์ผู้ผิด500คนดู500เอา500วิว <laughs> เดี๋ยวของกูไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ยังไม่ขอคนดูสัก500คนจะดีมากเลยนะ ไอ้เลย เราไม่กลัวยังมีเพื่อนเบรกอยู่แล้ว เอ้า เนี่ย ยังไม่ได้โหลดเลยยังไม่ได้รีโหลดเลย ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากครับ โอ้โหมันแหลกอ่ะ มันแหลกเพื่อนมันใช้ปืนอะไรอ่ะ ดูเท่จัง ถ้าเพื่อนมันเรียงแถวกันจะเท่มากเลยเนาะตัวเรียงแถวแล้วก็สับมันยิงผัดแถวอ่ะยิงด้านหน้ายิงปุ๊บด้านหลังก็มาด้านหน้าใหม่แล้วก็ยิง เข้าไปใกล้มากนะ อะไรยิงไม่โดน เล็งดีๆนะ เหี้ยเลย มันเยอะเกินไป ไม่มองเลยมันแหลกๆอ่ะ วิ่งไปวิ่งอยู่รอเลย เย้ โอ้ยแล้วหนุกเลย เอาไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการ เล่นแบบซอมบี้แกนซอมบี้อะไรสักอย่าง แนวนี่แหละเดี๋ยวปืนคาซิลา เนาะแต่คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะคือ สำหรับผมนะแม่งโคตรน่าเบื่อเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วมันก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนมาดูด้วยนะเราก็ต้องการ500วิวนะครับตัว please ได้โปรด รีวิวไม่ต้องไลค์ก็ได้ไม่ต้องติดตามก็ได้ขอ500วิวพอได้โปรด โอเคตามได้โปรดเลย ผมจะได้มีคอมแรงๆอะไรเงี้ยมาเล่นเกมทุกคนดูแต่ตอนนี้ เปิดสร้างรายได้ไม่ได้เลย